สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็จะมาทำการปรับปรุงประตูนะครับ ประตูที่เปิดเข้าเปิดออกนะครับเพื่อนๆเนื่องจากมีความห่างครับ ความห่างของระหว่าง ด้านล่างของประตูกับขอบปูนนะครับ มีความห่างมาก อาจจะมีพวกสัตว์ เช่นอึ่งหรือว่าแมลงต่างๆนะครับ ที่มีพิษนะครับ อาจจะเข้ามาได้นะครับสำหรับอุปกรณ์ที่จะใช้ก็มีสว่านนะครับ แล้วก็ไขควงแล้วก็กรรไกรสำหรับตัดวัสดุ ที่เราจะทำการ ใส่กับ ประตูนะครับ แล้วก็มีน็อตนะครับน็อตน็อตครับเพื่อน แล้วก็มาทำการเจาะนะครับ โดยใช้สว่านเจาะ เราก็จะใช้ น็อตนะครับ ยึดเข้าไปนะครับ โดยใช้ไขควงนะครับ หมุนหมุนหมุนอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อนๆ เราก็มาดูนะครับ ก็เป็นไงก็มีความกระชับมากกว่าเก่านะครับ เพื่อนๆ มีความแน่นมากกว่าเก่า ประกอบป้องกันได้ระดับหนึ่งครับเพื่อนๆ ลองไปทำดู